หลังจากที่พระเอกนั้นไปขอความช่วยเหลือจากท่านอุโสวิญญาณจากถ้ำวิญญาณมาแล้วนะครับพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางกลับมาที่เมืองเฮยันในทันทีเพื่อมาทำการแก้แค้นและก็ชิงตัวแม่นางซือจิงอีกลับมาให้จงได้นะครับจึงทำให้ทหารที่อยู่หน้าเมืองที่ได้เห็นพระเอกแล้วนะครับพวกเขานั้นก็พยายามที่บอกให้พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี่เพราะการแข่งขันวิชาทางภูมิศาสตร์นั้นไม่ได้จบลงไปแล้วการที่จะสามารถเข้าไปในเมืองเฮยันได้ไม่มีใครสามารถผ่านเข้าไปได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนนอกก็จะต้องมีจดหมายได้รับคำอนุญาตจากท่านเจ้าเมืองเท่านั้นนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วสิ่งเดียวที่เขานั้นต้องการในตอนนี้คือเข้าไปหาท่านเจ้าเมืองและก็นำตัวแม่นางซือจิงอีกลับมาให้จงได้นะครับจึงทำให้ทหารยามที่เฝ้าอยู่ตรงหน้าปากทางนะครับพวกเขานั้นที่ได้ยินคำพูดของพระเอกที่พูดขึ้นมาก่อนหน้านี้ยืนกลางแล้วว่าจะเข้าไปในเมืองเฮยันนะครับพวกเขานั้นก็ถึงกับคำขึ้นมาเลยนะครับเนื่องด้วยในความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเมืองเฮยันแล้วก็มีแต่จะตายกับตายเท่านั้นนะครับพวกเขาก็เลยว่าให้ไล่พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่หนีออกไปแล้วล่ะก็พวกเขาเองนี่แหละจะเป็นคนจัดการฆ่าพระเอกทิ้งเองในวันนี้นะครับแต่เนื่องด้วยที่พวกนี้ก็ไม่ยอมฟังคำที่พระเอกพูดนะครับพระเอกก็ไม่มีอะไรที่จะพูดกับเขาต่อไปอีกแล้วพระเอกจึงได้ทำการชักดาบที่อาจารย์กวนหมิงให้มานะครับถึงแม้อาจารย์กวนหมิงจะเคยบอกกับพระเอกว่าดาบนี้เป็นดาบของผู้เหนือธรรมชาติเท่านั้นที่จะสามารถใช้ได้นะครับพลังของพระเอกอยู่เพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นที่4เท่านั้นไม่สามารถใช้มันได้แน่นอนนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเลยในความเทพของพระเอกแล้วนะครับดาบระดับสูงนี้พระเอกสามารถใช้มันได้แบบสบายๆนะครับได้ทำการเปิดเจตจำนงนักดาบนะครับเป็นพลังดาบ 108,000 เล่มในการพุ่งเข้าโจมตีทหารยามผู้นี้ไปนะครับไม่รู้นะครับว่าเรียบร้อยไหมน่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะภาพก็ตัดมาทางฝั่งของท่านเจ้าเมืองในตอนนี้หลังจากที่พวกเขานั้นสามารถทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับพระเอกแต่อย่างใดถึงแม้ในตอนนี้นะครับเหล่าศิษย์จากนิกายยินหยางจะสามารถรอดออกไปได้นะครับในอิทธิพลของตระกูลขู่แล้วพวกเขานั้นก็คงจะไม่มีอะไรที่จะมาผิดข้อกับพวกเขาอยู่แล้วนะครับพวกเขาเองก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเกี่ยวกับสถาบันยินหยางนะครับเพราะว่ามีตระกูลกู่ที่คอยคุ้มกันกลาหัวอยู่นั่นเองในตอนนี้แต่ก็ดูเหมือนว่ามีฐานยามคนหนึ่งมาบอกเขาและก็รายงานแก่เขานะครับว่าพระเอกนั้นบุกเข้ามาในเมืองของเขาแล้วและในตอนนี้นะครับพระเอกก็อยากจะเจอท่านเจ้าเมืองพบเป็นการส่วนตัวอีกด้วยนะครับในตอนนี้ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นไม่ส่งตัวแม่นางซือจิงอีกลับไปรับรองได้เลยว่าพระเอกนั้นหรือว่าเยยูผู้นี้จะทำลายเมืองเฮยันแห่งนี้ทิ้งไปราบคาบเป็นหน้ากองเลยนะครับจึงทำให้ท่านเจ้าเมืองที่ยินเช่นนี้นะครับก็ได้สั่งให้ทหารของเขาส่งคนออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกตนที่มีพลังที่อยู่เหนือระดับธรรมชาตินะครับให้ไปจัดการกับพระเอกให้จงได้ดูซิว่ามันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดไหนกันเชียวนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่ได้ส่งคนหรือว่าสั่งคำสั่งอะไรไปเลยนะครับเพราะในตอนนี้ทหารที่ได้ส่งไปเพื่อจัดการกับพระเอกนั้น ถูกพระเอกนั้นจัดการเละเทะราบคาบเป็นหน้ากองไปหมดแล้วนะครับเพราะเนื่องด้วยที่มันก็มีใครบางคนติดตามพระเอกมาจึงทำให้ทหารของเขาถึงแม้ว่าจะมีพลังอยู่ในผู้เหนือธรรมชาตินะครับก็ถูกจัดการสังหารโหดทิ้งไปหมดแล้วในตอนนี้นะครับส่วนทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้นะครับหลังจากที่บุกเข้ามาในเมืองเฮยหยันตัวเขาเองก็ได้มาถึงด้านหน้าพระราชวังของเมืองเฮยหยันแล้วนะครับก็ได้ตะโกนเรียกราชาเฮยหยันและก็ท่านเจ้าเมืองเฮยหยันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ยอมส่งแม่นางซื่อเจียงอีกลับมาให้เขาในวันนี้รับรองได้เลยว่าเมืองเฮยหยันของพวกเจ้านาข้าจะทำลายมันทิ้งด้วยมือของข้าเองก่อนที่พระเอกนั้นจะทำการใช้ดาบระดับสูงของเขานะครับพุ่งเข้าโจมตีเต้าหลอมศักดิ์สิทธิ์ของราชาเฮยหยันไปจนท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเขานั้นก็ยอมปรากฏตัวออกมาจนได้ทำการโจมตีสวนพระเอกกลับมานะครับเรียกเลยว่าการโจมตีนี้พระเอกแบบแทบที่จะไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของพระเอกที่อยู่ในแดนสวรรค์ขั้นที่4กับเจ้าเมืองเฮยหยันที่อยู่ในนักบุญแล้วนะครับพระเอกก็ไม่สามารถโจมตีหรือว่าต้านทานการโจมตีได้เลยนะครับก็เกือบไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีได้อยู่ดีนะครับถึงแม้พวกเขาในตอนนี้พยายามเกลี้ยกล่อมกับพระเอกว่าให้หนีออกไปจากที่นี่ซะเพราะเนื่องด้วยที่พวกเขานั้นก็ยอมปล่อยไปแล้วและแม่นางซือจิงอีก็เป็นคนที่มาจากตระกูลซือและก็ตระกูลกู่อยู่แล้วนะครับคนจากตระกูลใหญ่ๆนั้นก็คงจะไม่ทำอะไรแม่นางซือจิงอีเป็นแน่นะครับแต่ทว่าพระเอกก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าคนพวกนั้นคิดที่จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเธอนะครับพระเอกก็ยืนกรานแล้วนะครับว่ามาที่นี่เพื่อมาเอาตัวแม่นางซือจิงอีกลับปืนไปนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นไม่ได้ฟังคำพูดของเขาพวกเขานั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูดกับพระเอกอีกต่อไปนะครับจึงทำให้อาจารย์กวนหมิงก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปเพื่อจัดการกับพระเอกทิ้งไปเลยนะครับในความแค้นของเขาที่มีกับพระเอกก็อยากจะฆ่าพระเอกอยู่แล้วแต่ทว่าตัวเขานั้นก็ไม่สามารถเข้าใกล้ตัวพระเอกได้เพราะมันก็มีร่างวิญญาณของท่านอุโสวิญญาณผู้นี้นะครับในความแข็งแกร่งของเขาเพียงแค่พุ่งเข้ามาปัดการโจมตีเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถป้องกันการโจมตีของอาจารย์กวนหมิงได้แล้วและการโจมตีที่สวนกลับขึ้นไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็ทำให้อาจารย์กวนหมิงลอยกระเด็นกลับไปและก็ตายคาที่ลงไปเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวเลยนะครับจึงทำให้พวกเขาที่เห็นก็ถึงกับทึ่งและก็ตกใจจนเวอร์แดกเลยนะครับเพราะหลังจากที่ได้สัมผัสถึงพลังของท่านอุโสวิญญาณผู้นี้ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเขาได้เพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นนะครับท่านอาจารย์กวนหมิงที่มีพลังอยู่ในแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดแล้วก็ยังสามารถตายลงในทันทีเลยนะครับเรียกได้เลยว่าท่านอุโสผู้นี้แข็งแกร่งจนเจ้าเมืองนั้นไม่สามารถตรวจสอบความแข็งแกร่งของเขาได้เลยนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกในตอนนี้บุกเข้ามาทำร้ายคนของเขาและก็ยังคิดจะทำร้ายเมืองของเขาอีกด้วยนะครับจึงทำให้ท่านเจ้าเมืองก็ไม่มีอะไรที่จะพูดคุยกับพระเอกอีกต่อไปทางเดียวที่จัดการกับพระเอกในวันนี้คือฆ่าทิ้งเท่านั้นนะครับก่อนที่ตัวเขาเองจะได้ทำการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมานะครับก็มีพลังที่อยู่ในระดับนักบุญแล้วนะครับความแข็งแกร่งของเขาเรียกได้เลยว่าปลดปล่อยพลังออร่ามหาศาลออกมา ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับแทบที่ไม่สามารถต้านทานการโจมตีหรือว่าออร่าพลังแรงกดดันนี้ได้เลยแม้แต่น้อยนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีบันทึกสวรรค์ที่อยู่ในหัวนะครับในการที่บันทึกสวรรค์นี้ปลดปล่อยพลังให้แก่กับพระเอกไปนะครับพระเอกจึงสามารถต้านทานแรงกดดันนี้ได้อยู่ดีนะครับจึงทำให้ตัวท่านเจ้าเมืองที่เห็นก็ถึงกับทึ่งเลยนะครับในความสามารถของพระเอกที่อยู่เพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นที่ 4 เท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถต้านทานพลังแรงกดดันของเขาได้ที่มีพลังที่อยู่ในระดับนักบุญแล้วนะครับเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ทึ่งเท่านั้นในตอนนี้นะครับแต่เพื่อที่จัดการฆ่าพระเอกให้จงได้ตัวเขานั้นจึงคิดว่าจะทำการฆ่าพระเอกทิ้งเลยในวันนี้ก่อนที่ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดนะครับเพราะว่าท่านอุโสวิญญาณที่มากับพระเอกนั้นก็คงจะไม่ยอมปล่อยให้พระเอกตายอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็ได้โกหกท่านอุโสวิญญาณว่าพามาที่นี่เพื่อมาดำวิญญาณของเขากลับคืนไปนะครับท่านอุโสวิญญาณจึงได้มาที่นี่กับพระเอกนะครับถึงแม้ท่านเจ้าเมืองขยันจะได้ทำการปลดปล่อยพลังอันรุนแรงออกมานะครับแต่ทว่าพลังของเขาถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งมากๆในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรท่านอุโสวิญญาณได้เลยแม้แต่น้อยนะครับแถมท่านอุโสวิญญาณก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าไปโจมตีเพียงแค่การโจมตีธรรมดาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถกำลาบท่านเจ้าเมืองจนลอยกระเด็นเลือดกระอักปากไปได้แล้วนะครับเรียกได้เลยว่าท่านอุโสวิญญาณผู้นี้แข็งแกร่งมากๆนะครับแข็งแกร่งจนพระเอกก็ถึงกับทึ่งเลยนะครับไม่คิดเลยว่าท่านอุโสวิญญาณจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้นะครับแสดงว่าท่านอุโสวิญญาณต้องมีพลังที่อยู่เหนือระดับนักบุญไปแล้วแน่ๆนะครับแต่เนื่องด้วยในความแข็งแกร่งของท่านอุโสวิญญาณผู้นี้ที่มากับพระเอกนะครับแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถรับมือได้ท่านราชาเฮยยันเองนะครับจึงได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังเอาจริงนะครับมันก็เป็นพลังของเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ของเขาที่อยู่ในเบื้องเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับปลดปล่อยออร่าพลังออกมาเพื่อกดดันให้ศัตรูนะครับไม่มีพลังวิญญาณในการต่อสู้อีกนะครับพลังนี้ก็จะเป็นการดูดซับพลังวิญญาณผนึกวิญญาณคนที่อยู่บริเวณรอบๆนี้เอาไว้แต่เนื่องด้วยที่ท่านโสวิญญาณเป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณเท่านั้นนะครับแถมความแข็งแกร่งของเขาก็เหนือกว่าระดับนักบุญไปแล้วการโจมตีเพียงแค่นี้นะครับไม่สามารถหยุดท่านโสวิญญาณได้แถมท่านโสวิญญาณก็ได้ทำการโจมตีไปเพียงแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถทำลายเต้าหลอมศักดิ์สิทธิ์ของราชาเฮยันได้แล้วจึงทำให้พวกเขาที่เห็นก็ถึงกับอึ้งแล้วอึ้งไปอีกนะครับในการโจมตีอันรุนแรงนี้ก็ยังไม่สามารถทำร้ายท่านโสวิญญาณผู้นี้ได้เลยแม้แต่น้อยนะครับพวกเขาก็เลยต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปนะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็พยายามที่ถามคนพวกนี้หาแม่นางซือจิงอีนะครับให้ปลดปล่อยแม่นางซือจิงอีมาถ้าเกิดว่าไม่ยอมปล่อยมานะครับราชาเฮยยันหรือว่าเมืองเฮยยันแห่งนี้จะทำลายทิ้งเละเทะลาบคาบเป็นหน้ากล่องแน่นะครับแต่เนื่องด้วยที่พวกเขานั้นปากแข็งไม่ยอมที่จะบอกพระเอกนะครับว่าแม่นางซือจิงอีอยู่ที่ไหนเพราะพวกเขานั้นก็เกรงกลัวอำนาจของตระกูลกูมากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยนะครับพระเอกก็เลยแบบว่าคิดจะฆ่าทิ้งแม่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ยอมบอกกูก็จะฆ่าแม่งทิ้งหมดเลยก่อนที่พระเอกนั้นจะได้ชักดาบออกมาเพื่อทำการปิดชีพราชาเฮยหยันและก็เจ้าเมืองเฮยหยันทิ้งไปตามๆกันนะครับแต่ทว่ามันก็มีแม่นางชิงอีนะครับตัวเธอนั้นก็ได้มาหยุดพระเอกไว้นะครับเพื่อที่จะยอมให้พระเอกนั้นยอมปล่อยครอบครัวของเธอไปบอกเรื่องราวที่แม่นางซื่อเจิ้งอีนะครับในตอนนี้ถูกคนจากตระกูลกูจับตัวกลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าในตัวเธอเองก็ไม่ชอบในความคิดของพ่อของเธอและก็ท่านเจ้าเมืองอยู่แล้วนะครับเธอก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่กระทำเช่นนี้แต่ราชาเฮยยันก็เปรียบเสมือนพ่อของเธอรวมถึงท่านเจ้าเมืองก็เป็นท่านปู่ของเธอด้วยนะครับเธอนั้นก็เลยต้องพยายามปกป้องให้ได้ถึงที่สุดเท่านั้นนะครับและก็คิดว่าจะพาพระเอกไปที่เมืองหรือว่าตระกูลกูเองนะครับกลับไปหาแม่นางซือจิงอีตามที่พระเอกนั้นต้องการนะครับจนท้ายที่สุดแล้วนะครับราชาเฮยยันก็เลยยอมบอกความจริงกับพระเอกไปว่าคนจากตระกูลกูก็มานำตัวแม่นางซือจิงอีไปจริงๆนะครับเขานั้นจึงขออาสาที่จะพาพระเอกนั้นกลับไปที่ตระกูลกูเองนะครับตามที่พระเอกนั้นต้องการเขาก็มีความคิดอยู่แล้วนะครับในความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปตระกูลกูจริงๆก็เพียงแค่ไปหาที่ตายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความแข็งแกร่งของท่านโสจากตระกูลกูที่มีระดับนักบุญหลายต่อหลายคนนะครับท่านอาวุโสวิญญาณผู้นี้ก็คงจะไม่สามารถรับมือได้แน่นอนนะครับเขานั้นจึงได้ขออาสาที่จะพาพระเอกนั้นมุ่งเดินทางไปที่ตระกูลกูไปนะครับถึงแม่นางชิงอีนะครับตัวเธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจพระเอกมากถึงพ่อและก็ท่านปู่ของเธอนั้นจะมีความคิดที่ผิดก็ตามนะครับแต่การที่มาทำลายเมืองขยันของเขาเธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจในตัวพระเอกเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าแข็งแกร่งขึ้นข้าจะไปจัดการและก็แก้แค้นเจ้าเองพระเอกก็ไม่ได้กลัวนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าน่าคิดว่าจะสามารถจัดการกับข้าได้ถ้าเกิดว่ามีวันนั้นแล้วก็เจ้านั้นก็กลับมาหาข้าได้เลยพระเอกในตอนนี้ก็แบบว่าโชว์โหดใส่สาวเลยแบบเต็มๆนะครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าเป็นในอนาคตจริงๆแม่นางชิงอีผู้นี้ก็จะกลายเป็นในฮาเร็มของพระเอกอีกคนเช่นเคยนะครับผมส่วนทางด้านของแม่นางซือจิงอีนะครับหลังจากที่คนจากตระกูลกูได้จับตัวเธอมาแล้วนะครับพวกเขาเองก็พยายามดูดความลับของเธอนะครับก็เป็นความลับบรรพบุรุษของตระกูลซือถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นได้ความลับนั้นมาเป็นพลังระฆังทองคำแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็จะทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นเหตุผลที่พวกเขานั้นอยากจับตัวแม่นางซือจีอีมาเพื่อการกระทำครั้งใหญ่เช่นนี้นะครับถึงแม้ไอ้หนุ่มกู้ชิงเฉิงนะครับตัวเขาเองก็จะรักแม่นางซือจิงอีมากแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นคำสั่งของแม่ของเขานะครับในการเอาสมบัติระดับสูงจากแม่นางซือจิงอีมาให้ได้เขาเองก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับก็พยายามที่บอกให้แม่นางซือจิงอียอมเท่านั้นนะครับและอีกไม่นานถ้าเกิดว่าการดูดซับพลังนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแม่นางซือจิงอีก็จะไม่สามารถจำเรื่องราวในอดีตได้อีกต่อไปนะครับแต่ความลับทั้งหมดหรือว่าพลังอันยิ่งใหญ่บรรพบุรุษของแม่นางซือจิงอีมันก็จะกลับกลายเป็นของพวกเขาอีกด้วยนะครับเพราะเนื่องด้วยที่เจ้าตระกูลของตระกูลซือก็คือพ่อของแม่นางซือจิงอีไม่อยู่ที่นี่นะครับมันก็เป็นเหตุผลที่ตระกูลกูนั้นอยากจะนำสมบัติไปจากเธอนั่นเองและทางด้านหน้าของตระกูลกูและก็ตระกูลซือนะครับทั้งสองตระกูลก็ได้ ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วในตอนนี้นะครับก็กลายเป็นตระกูลใหญ่มีอิทธิพลสูงสุดในดินแดนจงโจแห่งนี้นั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้บุกมาถึงที่นี่แล้ว จึงทำให้ยามที่เฝ้าหน้าทางนะครับถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะพยายามที่ไล่พระเอกนั้นหนีออกไปก็ตามนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับได้ทำการซักดาบออกมาฟันปลายของตระกูลกูทิ้งไปเลยนะครับเพื่อที่จะแสดงให้คนพวกนี้ได้รับรู้ว่าข้ามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อเป็นพันธมิตรกับพวกเจ้าข้ามาที่นี่เพื่อมาทำลายตระกูลกูของพวกเจ้ายังไงล่ะถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะไม่ส่งแม่นางจึงจิงอีกลับมาให้ข้าและแล้วในตอนนี้ท่านอุโสจากตระกูลกูนะครับตัวเขาเองก็ได้ปรากฏตัวมาที่นี่จนได้นะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้นะครับพวกเขานั้นจะไม่รู้ในความแข็งแกร่งของท่านโสวิญญาณที่มากับพระเอกก็ตามนะครับแต่พวกเขาเองก็คงจะไม่ปล่อยให้พระเอกหนีออกไปจากที่นี่อยู่แล้วนะครับก็เลยพยายามที่ใช้พลังของเขานะครับในการเข้าโจมตีพระเอกสวนกลับไป แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดนะครับเพราะว่าท่านโสวิญญาณก็มากับพระเอกและก็ยังถูกพระเอกโกหกมาที่นี่อีกด้วย ว่าพามาเอาวิญญาณกลับคืนไปนะครับตัวเขานั้นก็ได้พุ่งเข้าโจมตีกับเหล่าท่านผู้โสและก็คนจากตระกูลกูพวกนี้ไปเช่นกันนะครับทางด้านของนายหญิงจากตระกูลกูที่เป็นตัวบงการเรื่องราวทั้งหมดนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นก็อยากจะฮุบสมบัติของตระกูลซือทั้งหมดหลังจากที่เจ้าตระกูลซือคนปัจจุบันไม่อยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนอาจจะไปว่าไปประจนภัยในโลกภายนอกนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นก็เลยมีโอกาสในการที่จะฮุบสมบัติของตระกูลทั้งหมดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตระกูลกูหรือว่าตระกูลซือที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันมันก็จะกลายมาเป็นของพวกเขานั่นเองนะครับถึงแม้ตัวเขาเองในตอนนี้นะครับจะสัมผัสได้ถึงพระเอกที่มาถึงหน้าพระราชวังของพวกเขาแล้วก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อพระเอกแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบพระเอกมีเพียงแค่พลังอยู่ในแดนสวรรค์เท่านั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้แน่นอนนายหญิงจากตระกูลกูจึงได้มุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการกับพระเอกด้วยตัวของเขาเองนะครับส่วนทางหน้าของตระกูลกูนะครับถึงแม้ว่าเหล่าท่านผู้โสจากตระกูลกูจะได้พุ่งเข้าโจมตีท่านโสวิญญาณผู้นี้นะครับแต่ในความแข็งแกร่งความสามารถของเขาก็ไม่สามารถที่ทำอะไรท่านโสวิญญาณผู้นี้ได้เลยแม้แต่น้อยนะครับท่านโสวิญญาณสามารถป้องกันการโจมตีได้แบบสบายๆแถมก็ยังโจมตีสวนกลับเหล่าท่านโสผู้นี้จนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันอีกด้วยนะครับแถมพระเอกนั้นก็ยังพยายามที่ตะโกนบอกให้คนพวกนี้นะครับส่งตัวแม่นางซือเจิงอีกลับมาซะถ้าเกิดว่าแม่นางซือเจิงอีเป็นอะไรไปแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าตระกูลกูของเจ้าข้าจะทำลายมันทิ้งเองจึงทำให้เหล่าท่านผู้โสจากตระกูลซือนะครับตระกูลเดียวกับแม่นางซือจิงอีนะครับพวกเขานั้นก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วแถมแม่นางซือจิงอีในตอนนี้นะครับก็ยังเป็นหน้าหญิงของพวกเขาอีกด้วยนะครับพวกเขาเองก็เลยแบบว่าแบ่งพรรคแบ่งเสียงเป็นสองฝ่ายหลังจากที่ได้ยินคำพูดของพระเอกว่าแม่นางซือจิงอีถูกจับตัวไปก็เลยพยายามที่จะถามกันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับแต่เนื่องด้วยที่คนจากตระกูลกูมันก็ร่วมหัวกันอยู่แล้วนะครับพวกเขาเองก็พยายามที่ปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดและก็บอกว่าอย่าไปฟังคำของพระเอกเลยนะครับแต่เนื่องด้วยในตอนนี้ก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้แล้วนะครับก็เลยได้ทำการเข้าโจมตีและก็จัดการฆ่ากันเองเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกส่งไปให้นายตระกูลซื้อแล้วก็พวกเขาเองแผนที่วางเอาไว้ มันก็คงจะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านายหญิงจากตระกูลกูจะได้ปรากฏตัวมาที่นี่แล้วนะครับในการโจมตีของเขาแซ่วิญญาณที่โจมตีเข้ามานะครับเรียกได้เลยว่าแทบที่จะแบบว่าทะลุมิติได้เลยในตอนนี้พระเอกเทนก็ถึงกับตกใจเวอร์เบอร์นะครับไม่คิดเลยว่านายหญิงจากตระกูลกูจะแข็งแกร่งและก็แบบทรงพลังได้ถึงขนาดนี้นะครับตัวนายหญิงจากตระกูลกูเองตัวเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูดกับพระเอกมากมายขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกในวันนี้คิดจะมาทำลายแผนของเขาในการเอาสมบัติของแม่นางซึงจิงอีกลับมาครอบครองนะครับพวกเขาเองก็คงจะไม่ปล่อยพระเอกไปง่ายๆเช่นกันก่อนที่จะได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดเพราะว่าท่านวุโสวิญญาณหลังจากที่ได้เห็นแส้วิญญาณตัวเขานั้นก็ได้รื้อฟื้นความจำมาได้ชั่วขณะนะครับเหมือนกับว่าจะรู้จักและก็คุ้นเคยกับพลังแส้วิญญาณนี้ตัวท่านโสวิญญาณจึงได้พุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อทำการจัดการแล้วก็ฆ่าหน้าหญิงจากตระกูลกูทิ้งไปเลยนะครับก็รับคำสั่งจากพระเอกมานะครับก็เลยแบบว่าทำตามคำสั่งพระเอกไปในการที่จะจัดการคนจากตระกูลกูทิ้งไปในตอนนี้นะครับจึงทำให้นายหญิงจากตระกูลกูที่ได้เห็นพลังของท่านโสวิญญาณผู้นี้ตัวเขาเองก็ถึงกับตกใจมากเช่นกันนะครับพอหลังจากที่ได้ยินคำพูดของคนอื่นมาว่าพระเอกมีคนที่แข็งแกร่งตามมาด้วยนะครับหลังจากที่ได้มาเจอจริงๆก็รู้เลยนะครับว่าแข็งแกร่งจริงๆสามารถหลบการโจมตีของเขาได้แถมตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถตามความเร็วทันได้อีกด้วยนะครับพระเอกก็เลยแบบว่าใช้โอกาสนี้ในการวิ่งเข้าไปเพื่อไปช่วยแม่นางซื่อจิงอีกลับมานะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่พระเอกคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนจากตระกูลกูและก็ราชาเฮยยันที่เป็นแบบว่าคอยเลียแข้งเลียขาคนจากตระกูลกูอยู่แล้วเขานั้นก็ได้พุ่งเข้ามาเพื่อทำการหยุดพระเอกเอาไว้เช่นกันนะครับแต่ทว่าก็จบไปใน EP นี้ก่อนนะครับ EP ที่ 163 นะครับผมถ้าเกิดว่าสนุกก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับพีนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าคลิปหน้าเจอใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ